สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเนื้อผ้าเต็นท์ชนิดต่างๆ ซึ่งผมจะขอจำแนกออกเป็นทั้งหมด ห้า ชนิดได้แก่โพลีเอสเตอร์ ไนลอน cotton ที ซี และ canvas ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวโพลีเอสเตอร์กันก่อนเลย โพลีเอสเตอร์ผลิตจากใยสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นโดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องตลาดเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เนื่องด้วยราคาไม่แพง ยกตัวอย่างเช่น วันโพเต็นท์ คามาโบโกะเต็นท์จากแบรนด์ ดี โอ ดี ครับ ต่อไปเราพูดถึงข้อดีของโพลีเอสเตอร์กัน ข้อดีของโพลีเอสเตอร์น้ำหนักเบา คุณสมบัติในการกันน้ำได้ดี อยู่ทรงได้ดี ขึ้นรูปได้ง่าย และราคาไม่แพงครับผม ส่วนเรื่องข้อเสีย ผ้าชนิดนี้จะระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดี อากาศถ่ายเทผ่านตัวเนื้อผ้าเต็นท์ได้ยาก จึงเกิด condense ได้ง่ายกว่าผ้าชนิดอื่น โดยปกติอายุการใช้งานของเต็นท์ที่ใช้ผ้าชนิดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วแต่การดูแลรักษาครับ ที่บอกว่าอายุการใช้งานอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปี หมายถึงตัวซีมซีลอาจจะเกิดการเสื่อมสภาพหลุดร่อนออกมานั่นเอง ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดการรั่วซึมตามรอยตะเข็บได้ครับ วิธีการดูแลรักษาผ้าโพลีเอสเตอร์ คือถ้าเราจะให้เจ้าตัวเต็นท์เนี่ยอยู่กับเรานานๆ เราก็ควรหมั่นเอามันออกมาจากกระเป๋า ให้มันได้รับลม หรือเอาออกมากางบ้างเป็นครั้งคราว ไม่ควรเก็บไว้ในที่ที่มีความร้อนสูงๆ เท่านี้ก็สามารถยืดอายุการใช้งานของตัวผ้าเต็นท์ได้อีก สามถึงสี่ ปีเลย และถ้าเต็นท์โดนน้ำหรือโดนโคลนมาก็สามารถฉีดน้ำและนำผ้าสะอาดมาเช็ดมันออกได้เลย ต่อไปผมจะพูดถึงผ้าไนลอนครับ ซึ่งเจ้าตัวผ้าไนลอนเนี่ยครับจะไม่ค่อยแตกต่างจากโพลีเอสเตอร์สักเท่าไหร่ ซึ่งผลิตมาจากใยสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเช่นกัน แต่ผ้าชนิดนี้มีน้ำหนักเบากว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับราคาต้นทุนที่สูงขึ้นมานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น Backwood Bungalow สองจุดศูนย์ และ Tangem ยู แอล Double Tent จากแบรนด์วันไทกีดหรือ Shonen Tent จากแบรนด์ ดี โอ ดี ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงข้อดีของไนลอนกัน คุณสมบัติของผ้าไนลอนจะไม่ค่อยแตกต่างจากโพลีเอสเตอร์สักเท่าไหร่ แต่หลักๆก็คือจะมีน้ำหนักที่เบากว่าเมื่อเทียบกับผ้าโพลีเอสเตอร์ที่มีความหนาเท่ากัน คุณสมบัติในการกันน้ำได้ดีเยี่ยม ข้อเสียของผ้าไนลอนจะระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีนัก อากาศผ่านตัวเนื้อผ้าได้ยากจึงเกิด condense ได้ง่าย และเมื่อสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงๆนะครับ ตัวเต็นท์อาจจะเกิดการเหี่ยวอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งข้อนี้จะแตกต่างจากโพลีเอสเตอร์ครับ ซึ่งโพลีเอสเตอร์เนี่ยเขาจะอยู่ทรงได้ดี ตึงขึ้นรูปได้สวยเลย โดยปกตินะครับ การใช้งานของเต็นท์ที่ใช้ผ้าชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วแต่การดูแลรักษา ซึ่งการดูแลรักษาเนี่ยจะเหมือนกับผ้าโพลีเอสเตอร์ที่ผมอธิบายไว้ข้างต้นเลยครับ ต่อมานะครับผมจะพูดถึงผ้า cotton ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักกันแล้ว ผ้า cotton เนี่ยครับคือผ้าฝ้ายซึ่งผลิตจากเส้นใยที่เกิดจากธรรมชาติ หรือจะพูดให้เห็นภาพกันง่ายๆเลยก็คือเหมือนเสื้อผ้าฝ้ายที่เราใส่กันนี่เอง ยกตัวอย่างเช่นวาลาบี้เต็นท์ของ ดี โอ ดี ข้อดีของผ้า cotton นะครับจะระบายอากาศได้ดีกว่าผ้าชนิดอื่นๆมากเลย และจะไม่อบอ้าวอยู่ภายในจะสบายมากครับในวันที่อากาศร้อน ผ้าชนิดนี้จะมีช่องว่างระหว่างเส้นใยจึงทำให้อากาศสามารถถ่ายเทผ่านช่องว่างได้ดี การเกิด condense เนี่ยครับจะน้อยลงมาก และแถมคุณสมบัติในการกันสะเก็ดไฟได้ด้วยนะ และเต็นท์ที่ทำจากผ้าชนิดนี้สังเกตได้ว่าจะไม่มี seam seal และตะเข็บเลย อายุการใช้งานของเต็นท์ก็จะนานกว่าเต็นท์ที่มี seam seal นะครับข้อเสียเมื่อมีฝนตกหรือเปียกน้ำตัวผ้าจะอุ้มน้ำไว้ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าหากฝนตกหนักเกินจุดที่ตัวผ้าจะรับไหวแล้ว จะเกิดการรั่วซึมได้ เอาเป็นว่ากันน้ำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับจึงไม่เหมาะกับสภาพอากาศที่ฝนตกอีกทั้งถ้ามีความชื้นไม่ได้ทำให้แห้งก่อนเก็บก็จะเกิดเชื้อราได้ครับแต่หลายๆคนจะนิยมนำเต็นท์ชนิดนี้ครับไปกางไว้ใต้ tarp หรือพวก shelter เป็นตัวช่วยในการบังฝนนั่นเอง วิธีการดูแลรักษาผ้า cotton นะครับควรเก็บเต็นท์ตอนที่แห้งสนิท หรือถ้าหากว่าเราจำเป็นที่ต้องรีบเก็บเข้ากระเป๋าเลยนะครับถ้าบ้านเรามีพื้นที่ที่เราสามารถกลับไปผึ่งกางมันได้เนี่ยก็สามารถนำกลับไปกางที่บ้านได้เหมือนกันแต่อย่าให้เกินหนึ่งวันนะครับเพราะถ้าเกินหนึ่งวันจะมีโอกาสเกิดเชื้อราได้ครับหรือผมมีอีกวิธีหนึ่งจะมาแนะนำก็คือเราจะเก็บตัวเต็นท์เนี่ยครับในช่วงกลางวันหรือเที่ยงวันเพื่อให้แสงแดดช่วยทำให้ตัวเต็นท์เราแห้งสนิทก่อนแล้วเราจึงค่อยเก็บมันกลับบ้านไป ต่อไปนะครับผมจะไปพูดถึงผ้า ที ซี ผ้า ที ซี เนี่ยครับหรือผ้า Technical Cotton หรือ Poly Cotton เป็นผ้าที่ผสมกันระหว่างโพลีเอสเตอร์กับ cotton ครับด้วยโดยสัดส่วนที่นิยมคือจะเป็นโพลีเอสเตอร์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cotton สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเป็นการรวมกันระหว่างข้อดีของผ้าโพลีเอสเตอร์ที่มีน้ำหนักเบาและกันน้ำได้ดีเข้ากับผ้า cotton ที่มีคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดี จึงจัดได้ว่าผ้า poly cotton เนี่ยเหมาะสำหรับภูมิอากาศในบ้านเรามากเลย ยกตัวอย่างเช่นบังกะโล ที ซี Solo Homestead ที ซี Rock Shield ที ซี จากแบรนด์วันไทกิสและ A-Frame ที ซี เต็นท์โฟจากแบรนด์ชัมนั่นเอง ข้อดีของผ้า ที ซี เนี่ยครับตัวผ้ามีสัดส่วนผสมของ cotton จึงทำให้สามารถระบายอากาศได้ดีและขึ้นรูปทรงได้ง่ายเพราะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์ครับจึงทำให้ผ้าสามารถกันน้ำได้ดีและอีกหนึ่งข้อดีที่ขาดไม่ได้เลยเต็นท์ที่ทำจาก poly cotton เนี่ยครับจะไม่มี seam seal ตามรอยตะเข็บผ้าเลย ดังนั้นเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องการเสื่อมสภาพของ seam seal จึงทำให้อายุการใช้งานและการรักษาเต็นท์เนี่ยจะอยู่กับเรายาวนานกว่าผ้าโพลีเอสเตอร์อีกด้วย ต่อมาพูดถึงข้อเสียของผ้า ที ซี นะครับผ้าชนิดนี้จะมีน้ำหนักที่มากกว่าโพลีเอสเตอร์และไนลอนเพราะมีส่วนผสมของ cotton และโดนน้ำหรือเปียกถ้าเราดูแลไม่ดีและไม่รอให้มันแห้งก่อนเก็บอาจจะมีโอกาสเกิดเชื้อราได้ครับดังนั้นก่อนเก็บเราควรรอให้แห้งก่อนแล้วเราค่อยพับเก็บลงกระเป๋า วิธีการดูแลรักษาผ้า ที ซี หรือผ้าโพลี cotton เนี่ยเราจะเก็บช่วงเที่ยงวันครับจะเหมือนวิธีของผ้า cotton เลยเพื่อให้แสงแดดเนี่ยครับช่วยทำให้ตัวผ้ามันแห้งสุดท้ายนะครับก็คือผ้า canvas ของเรานั่นเองผ้า canvas เนี่ยครับก็คือผ้า cotton ชนิดหนึ่งแต่ตัวผ้า canvas จะมีนวัตกรรมในการผลิตผ้าโดยเคลือบสารซึ่งจะเคลือบเข้ากับตัวเนื้อผ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Hydra Shield ครับแต่ยังคงคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดีของ cotton อยู่ครับ ข้อดีของผ้าแคนวาสจะระบายอากาศได้ดีกว่าผ้าชนิดอื่นมากๆเลย และจะไม่อบอ้าวถึงแม้ว่าเราจะอยู่ภายในเต็นท์ก็ยัง flow อากาศได้ดี และเต็นท์ที่ทำจากผ้าชนิดนี้จะสังเกตได้เลยนะครับว่าจะไม่มี seam seal อยู่เลย เช่นเดียวกับผ้าโพลีคัตตอนเลยครับ อายุการใช้งานอยู่ได้นานกว่าผ้าที่มี seam seal และยังกันน้ำได้ดีกว่าผ้าคัตตอนร้อยอีกด้วย ข้อเสียนะครับ น้ำหนักจะหนักกว่าผ้าชนิดอื่น และมีโอกาสเกิดเชื้อราได้หากเราเก็บรักษาได้ไม่ถูกวิธี วิธีการดูแลรักษาผ้าแคนวาสนะครับ เหมือนกับการดูแลรักษาผ้า ที ซี หรือผ้าโพลีคัตตอนเลย แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าให้เรามั่นใจก่อนว่าได้เก็บผ้าเต็นท์ตอนที่แห้งสนิทจริงๆ เท่านี้ก็หมดกังวลเรื่องเชื้อราได้แล้วครับอาจบไปแล้วนะครับกับผ้าทั้ง ห้า ชนิดที่พูดไปข้างต้น หลายๆท่านอาจจะงงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะแปะสรุปเปรียบเทียบไว้ตรงนี้ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ คลิปหน้าหากผมมีเกร็ดความรู้อะไรมาให้กันอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หากท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลย หรือสอบถามพวกเราที่ Facebook Fanpage Fullcamp เมืองเอก สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ